สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับผม อันนี้เป็น กล่องอื่นนะครับไม่ใช่กล่อง ของรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาชมกันว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับผม เปิดมาแล้วนะครับผมนี่เลยนะครับ ถึงตรงนี้เลยนะครับ ดูจมูกนกรนะครับผมจมูกนะครับ จมูกโด่งมาแต่ไกลเลยนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นจำปี45นั่นเองนะครับเป็นรุ่นแรกแล้วก็รุ่นดังของวัดจุฬามณีนะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมความสวยงามกันนะครับผม ดูตั้งแต่ด้านบนเลยนะครับนี่นะครับหูห่วงนะครับผม เป็นห่วงกลมๆสำหรับจำปี45นะครับผมที่เราเห็นกันอยู่บ่อยๆนะครับเหรียญนะครับ ห่วงกลมแบบนี้นะครับแล้วก็หูห่วงนะครับตรงนี้จะเป็นสเต็ปเล็กๆลงไปนะครับสองฝั่งแบบนี้นะครับอันนี้คือ เหรียญแท้นะครับผมส่วนเหรียญเก๊นะครับมีบางเก๊บางตัวนะครับที่ ตรงนี้จะเป็นเรียบแบบ เรียบเสมอเสมอกับขอบเลยเสมอเลยอันนี้คือเก๊แบบห่างๆเลยนะครับผม ทีนี้ตรงนี้นะครับผมจมูกนะครับจมูก โด่งนะครับผมโด่งชัดเจนนะครับจมูกโตจมูกโด่งแบบนี้นะครับ จำปี45นะครับจะมีเอกลักษณ์ก็คือจมูกโด่งแบบนี้นะครับสวยมากๆนะครับ นี่นะครับแล้วก็ดวงตานะครับคมชัดสองฝั่งนะครับผม แล้วก็เขี้ยวชัดเจนนะครับผมนี่นะครับ เส้นคอนะครับมีขยักนิดนึงนะครับชัดเจนนะครับแบบนี้นะครับ ลวดลายชุดแต่งกายต่างๆขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับคมชัด นะครับชัดเจนเลยนะครับผม เป็นเหรียญผิวเรียบแบบนี้นะครับเรียบแบบนี้ทั้งเหรียญเลยนะครับผม ผิวก็จะตึงๆนะครับอันนี้เป็นผิวปรอทนะครับสี ขาวๆที่เราเห็นแบบนี้เป็นผิวปรอทนะครับปรอทท่วมเลยนะครับแล้วก็จะมีแซมรุ้งแล้วก็สีทองๆนะครับ น้ำทองก็จะท่วมๆหน่อยนะครับผม แล้วก็นะครับขอบเหรียญบริเวณขอบเหรียญตรงนี้นะครับ มันจะมีรอยนะครับเป็นรอยวนๆๆของ การขัด ของเครื่อง CNC นะครับก็คือการกัดบล็อกนะครับ นี่นะครับ ขอบบล็อกของจำปี45นะครับเราจะเห็นว่าขอบบล็อกจะมีความ คมนะครับคมแล้วก็สวยงามนะครับ ขอบซ้ายขอบขวาขอบล่างนะครับจะมีความใกล้เคียงแล้วก็เท่ากันนะครับแล้วก็การ ปั๊มบล็อกตรงนี้นะครับก็จะ คมนะครับคมนะครับนี่นะครับคมเลยนะครับ คมสวยงามนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ต่อโค้ดเหลงนะครับ ต่อโค้ดเหลงตรงนี้นะครับผม อันนี้เป็นเหลงสั้นนะครับ ถ้าเป็น เนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงรมดำนะครับ ของจำปี45นะครับ ก็จะสร้างอยู่ที่ 100,000 นะครับ 150,000 เหรียญนะครับ 150,000 เหรียญนะครับ ตามที่ วัดได้แจ้งอย่างเป็นทางการนะครับ ก็คือ 150,000 เหรียญนั่นเองนะครับผม เราก็มีการต่อโค้ดเหลงตรงนี้นะครับ จะมีเหลงสั้นกับเหลงยาวนะครับ มีเหลง2แบบนะครับ แต่จำนวนการจัดสร้างเราก็ไม่ทราบที่ชัดเจนนะครับ ว่าเหลงสั้นเท่าไหร่เหลงยาวเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็จมูกตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ จมูกก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ จำปี45ก็จะมีหลายบล็อกนะครับผมนี่นะครับบล็อกนี้จะเป็นบล็อกที่ตัวหนังสือเอียงมาทางด้านขวาเห็นไหมครับ นี่นะครับเอียงมาทางด้านขวา จะเป็นบางบล็อกที่ตัวหนังสือจะตรงนะครับ ตรงขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็จะมีลุ้งนะครับลุ้งนิดๆนะครับลุ้งแซมนะครับนี่นะครับ ผิวลุ้งแซมนะครับ นี่นะครับ ผิวลุ้งแซมนะครับ ตรงนี้แล้วก็จะมีสีทองทองนะครับ อันนี้เป็นลุ้งด้วยนะครับ สีทองทองนะครับผม สวยงามนะครับผมสวยงามนะครับ แล้วก็อีกจุดสังเกตหนึ่งนะครับผม รุ่นไหนที่มีตอกน้ำเลิกอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ตอกน้ำเลิกอยู่บริเวณตรงนี้คือเก๊แน่นอนนะครับจำปี45ไม่มีตอกน้ำเลิกนะครับ ทุกเนื้อนะครับไม่มีตอกคำว่าน้ำเลิกนะครับ เก๊เลยนะครับ ตีเก๊เลยนะครับ แล้วก็รองเท้านะครับ รองเท้าตรงนี้จะมีลวดลายนะครับผม เก๊บางตัวนะคือรองเท้าตรงนี้จะเรียบไปเลยนะครับ เรียบไปนะครับ ก็ตีเก๊ได้เลย นี่นะครับ จมูกโด่งดวงตาคมชัดชัดเจนสวยงามมากๆนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ จำปี45นะครับ ดูด้านข้างนะครับนี่นะครับ จมูกโด่งนะครับ จมูกฝรั่งเลยนะครับ หรือว่าเรียกว่าจมูก 300% นั่นเองนะครับ ก็คือ ชัดแล้วก็สุดบล็อกนั่นเองนะครับ สวยงาม ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญโอ้โหนะครับ นี่นะครับ เห็นประหลอดท่วมเลยนะครับผมนี่นะครับ ประหลอดท่วมทั้งผิวเหรียญเลยนะครับ ทั้งเหรียญเลย แล้วก็จะมีรุ้งนะครับ มีรุ้งแซมอยู่นะครับ รุ้งแซมอยู่นะครับ สีม่วงๆนะครับ ออกสีม่วงๆ แล้วก็สีทองทองด้วยนะครับ ม่วงสีทองนะครับ ผิวประหลอดท่วมๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับ สวยงาม ให้เราดูความคมชัดนะครับ นี่นะครับ วัดจุฬามณีนะครับผมนี่นะครับ คมชัด แล้วก็ลึกนะครับ ความลึกของผิวก็คือผิวก็จะตึงนะครับ ตึงนะครับ ยันนะเทวดานะครับ อินรักษาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้พรหมรักษานะครับ ตรงด้านล่างท้าวกุเวรรักษา แล้วก็ตรงนี้เป็นยันเดาะท้าวเวสสุวรรณโณนะครับ สมุทรสงคราม 2545 นะครับผม ชัดเจนนะครับผม เก๊บางตัวนะครับผมเก๊บางตัวจะมีรอยตะไบนะครับที่ขอบเหรียญนะครับรอยตะไบตรงนี้นะครับ รอยตะไบนะครับผม หลายท่านนะครับถ้าเห็นเหรียญเป็นสเต็ปนะครับเป็นเบอร์จากการตัดบล็อกนะครับ อย่าไปตกแต่งใดๆนะครับผมเพราะถ้าตกแต่งแล้วมีรอยขึ้นมานะครับมันจะกลายเป็นเก๊นะครับผม นะครับโดยทางสากลแล้วจะเป็นเก๊นะครับ นี่นะครับดูความลึกความคมชัดนะครับความลึกนะครับนี่นะครับ ขอบลึกคมชัดนะครับ คมนะครับคมสวยงาม นี่นะครับสังเกตนะครับขอบฝั่งซ้ายขอบฝั่งขวาแล้วก็ขอบฝั่งล่างนะครับผมขอบบล็อกนะครับจะมีความโตของขอบเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ นี่คือความสมมาตรนะครับของเหรียญนั่นเองนะครับผม นี่ความสวยงามนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับด้านข้างขอบตัดนะครับก็คือตัดทีเดียวขาดนะครับผม ตัดแล้วขาดเลยนะครับผมตัดแล้วขาดก็คือไม่ได้ตกแต่งขอบนะครับไม่ได้ตกแต่งนะครับ นี่นะครับตัดขาดเลยแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ตัดแล้วก็ขาดเลยนะครับขาดแล้วก็จะมีเบอร์ด้านหลังนิดหน่อยนะครับด้านหลังนิดหน่อย นี่นะครับ ก็คือการตัดบล็อกก็คือตัดจากด้านบนนะครับทะลุลงไปนะครับ ตัดแล้วขาดลงไปเลยนะครับ นี่ก็เป็นความสวยงามนะครับแล้วก็ความคลาสสิกนะครับของเหรียญรุ่นจำปี45นะครับสำหรับ ผิวแบบนี้นะครับเรียกว่าผิวปรอทนะครับแล้วก็ แซมด้วยผิวรุ้งนิดหน่อยนะครับผมผิวรุ้งนะครับ นี่นะครับปรอทท่วมๆนะครับผมความสวยงามนะครับ ของเหรียญรุ่นจำปี45จำปีรุ่นแรกนั่นเองนะครับ ทำไมจำปีรุ่นแรกนะครับถึงมีความโด่งดังนะครับแล้วก็ มีประสบการณ์มากมายนะครับก็เนื่องด้วยชนวนมวลสารต่างๆที่ หลวงพ่ออิฏฐ์นะครับท่านได้รวบรวมมาจากเกจิอาจารย์นะครับก็คือเป็นอาจารย์ของท่านนะครับหลายๆท่านนะครับที่ท่านได้รวบรวมชนวนมาตั้งสมัยก่อนนะครับแล้วก็ เกจิดังๆสมัยก่อนนะครับได้ ปลุกเสกนะครับทั้งชนวนนะครับผม แล้วก็ขั้นตอนในการก่อสร้างนะครับผมในการจัดสร้างต่างๆนะครับกว่าจะมาเป็นเหรียญจำปี45เนี่ย หลวงพ่ออิฏฐ์นะครับท่านได้รวบรวมชนวนมวลสารอย่างมากมายมหาศาลเลยก็ว่าได้นะครับ จึงกลายมาเป็นจำปี45รุ่นแรกแล้วก็ที่มีความเข้มขลังแล้วก็โด่งดังนะครับจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมเหล่าลูกศิษย์ลูกหานะครับจึงหาแต่รุ่นแรกนะครับมาเก็บ ไว้บูชานั่นเองเพราะว่า ทั้งชนวนมวลสารนะครับแล้วก็การปลุกเสกต่างๆนะครับผมแล้ว มาดูความสวยงามบนเหรียญด้วยนะครับผมถือว่า เข้มขลังไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับผม ใครไม่มีก็ต้องหามาไว้บูชานั่นเองนะครับผมนี่นะครับ วันนี้ถึงแม้ราคาทองแดงก็อาจจะราคาหลายหมื่นบาทนะครับแต่ว่า ก็ยังมีผู้ที่ ต้องการที่จะมีไว้บูชานะครับ ก็พยายามที่จะหามาไว้บูชาให้ได้นะครับ ด้วยความเข้มขลังด้วยความศรัทธานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เอาเหรียญจำปี45นะครับ แบบผิวปรอทนะครับท่วมๆนะครับ มาให้ทุกท่านได้ชมกันถึงความสวยงามนะครับของเหรียญนะครับผม เพื่อให้ท่านได้มีความรู้กันต่อไปในอนาคตนั่นเองนะครับผมในการดูเหรียญด้วยนะครับ เบื้องต้นก็ดูคร่าวๆง่าย ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ